สบายดีพี่น้อง สิต้มไส้เด้อบัดนี้เด้อ แม่หมอนเข้าครัว สิต้มไส้งัว นี่ ทางนี้ก็ใส่หัวข่า หัวไชไค ใบมะกรูด ใส่ผักนางเลิศ ให้มันหอมเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไส้งัวน่ะใส่ผักนางเลิศ มันจะหอมคือกันเฮาต้มมันน่องงัวนั่นแหละ เวลาเฮากินรสชาติมันนะ
สิอ่อมไส้บ่
ต้มไส้ ไผสิไปอ่อมไส้เนาะ อันนี้ก็สิเฮ็ดแจ่วเพี้ย แจ่วเพี้ย แจ่วบีอยู่ในนี่นะ โอ้ย มืดๆ เนาะ ซีอิ๊ว ใส่ปลาแดก แป้งนัว อยู่นี่นะ น้ำเพี้ยน้ำบีเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้อ หม้อพดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หม้อพดแล้วแม่หมอนก็จะเอาไส้ลง ไส้ 1 กิโล 40,000 กีบ ถืกๆ บ่ได้แพงนะ 40,000 ก็ 80 บาทเนาะ ถืกกว่าไส้หมูอีก ไส้งัวนะ ปิดไว้ก่อน มา มาพี่น้อง แล้วแล้วเด้อ บาดนี้ต้มไส้ แม่หมอนเฮ็ดแบบนี้เด้อ แม่หมอนต้มเอาเด้อ บ่ได้ปิ้ง บ่ได้ย่าง นี่แจ่วเพี้ยบีขมๆ แซ่บๆ นี่ก็น้ำสดแซ่บๆ นี่ก็ผักห่อกินกับเนาะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันนะแม่เด้อ
เอาปะไปทรมาน
มา สบายดีพี่น้อง มากินต้มไส้งัวนำแม่หมอนเด้อ แจ่วเพี้ยแจ่วบีขมๆ
ไปอยากไปเบิ่งครอบครัวเด้อ
มา มา เอฟซี ทางลาว ทางไทย ต่างประเทศเด้อ ลูกหลาน
ไปเที่ยวมันก็เป็นเกียรติ
มากินนำอีแม่เด้อ มา มา มา
ไปเที่ยวสวนสัตว์เขาใหญ่ปะ พาไป
คุณแม่น่ะชอบกินแต่ไส้ได้ หมดไส้งัวแล้วก็หมดไส้หมูแล้วก็ไส้งัว
บ่หลายดอก น้ำมันรถโคราช
ไม่ได้กินไส้ทั้งเก่า
รถบ่เกินไส้ 4,000
ปิ้งไส้หมูแล้วก็มาปิ้งไส้งัวแม่หมอนนั่น
โอ้โห เสียดายนะสง
แซ่บ
สบายดีเด้อจ้า
เอานะแม่จานเจ้านะ
มันบ่คุ้มดอก เรื่องของบ้าน
เอาเป็นยังสิบ่ปานใดไปเที่ยว
ปิ้งก็แซ่บ แต่แม่หมอนอยากกินแบบนี้ สุดหน้าสิปิ้งได้บาดนี้
บ่ ไว้โอกาสหน้าสมมุติเลข
มักกินเครื่องใน แม่หมอนมักกินเครื่องใน
กูบ่อยากไป ไผมานาไป
มา มา กินกัน
พฤหัส ช่วงเสาร์อาทิตย์พอดี
หูมีหูอีมานานี่
แซ่บอีหลี สุดยอด
หูมึงก็มีได้ ยังใช้หูมึงนะ หูมึงก็อยู่ในกูนี่ กูให้มึงแล้วบ่
น้ำต้มก็แซ่บแซ่บ มาแม่น่ะ กินบ่ แซ่บเลย
มีหลายขนาด หลายเบอร์ มึงก็เสื้อสีขาว มึงก็จะไปบ่ มึงอยู่ใส่อยู่ในลิ้นชักแล้วมึง เวลาไปติดหั้นติดนี่กันบ่ ถ้
าอยากไปเที่ยวสวนสัตว์เขาใหญ่จะพาไป
เคยไปแล้ว
เขาใหญ่อันไปเบิ่งกระทิงฮะ ที่โคราชนะ เขาใหญ่โคราชบ่ กระทิง ไปเบิ่งกระทิง
มันก็มีหลายสวนแม่เอ้ย
ช่วงนี้มันตกแล้วช่วงนี้ ช่วงนี้มันตกได้
ไปก็ต่างเลยเด็กน้อยนะ บ่เคยเห็น
มีน้ำตกบ่ มีน้ำตกนำเด้
โอ้ย น้ำตกบักหลายหม่อง ขึ้นไปในเขา
น้ำตกจะไปหรือไปอาบได้บ่
ไปมาแล้ว
ไปอาบ
ไปอาบน้ำตกเลย
โอ้ย หน้านี่ไปอาบบ่ได้แม่ มันลื่น มันไหล มันอันตราย
ลื่นบ่ ไปหน้าแล้งเนาะ
แล้งหลายก็บ่มีน้ำ แล้งหลายก็แห้งของๆ บ่มีน้ำ
แม่นบ่ ย่านว่าตลอดปีตลอดชาติ น้ำต้นคู ย่านว่าน้ำต้นคู
ยามแล้งก็บ่มีน้ำได้แม่เอ้ย แห้งของๆ ได้ ข่อยไปช่วงบ่มีน้ำ ข่อยไปยามแล้ง ตอนข่อยไป
บ่อนนี้ยังเจ้าไป ข่อยเห็นรูปเจ้าถ่ายอันขึ้นอันผาอันสูงๆ ไปเลาะตามนั่นน่ะ เป็นตาย่านตก อะไรเจียวอะไรเนี่ย
อันนั้นนะ
อยู่ไสนะ
อันนั้นก็อยู่อัน อยู่พี้ อยู่บึงกาฬ
มันก็เสียวเลยนะ มันเลี้ยวลงมา มันก็ตกใจแล้ว
เหมือนนะคะ
บึงกาฬ จะขึ้นบ่ฮอดดอก เจ็ดชั้นพุ้น
สูงขนาดนี้
มันก็บ่เซิงว่าจะ มันก็ย่างอ้อมตามเขาแหละ จนไปฮอดสุดพุ้น
นะ โถ เหนื่อยพอดีเนาะ
อ้อมเขาแล้ว อ้อมหน้าผาแหละ เขาบูรณะแล้วบ่ เขาเปลี่ยนไม้เปลี่ยนตอกแล้วบ่ เขาก็บ่ได้ไปหลายปีแล้วเนาะ ขาจนสั่นแล้วข่อยขึ้นคันได
ก็คือดื้อออกมาแล้ว
แล้วแต่ลางคน ลางคนก็บ่เป็นหยัง
มันก็สุขภาพให้มันแหละ
ผู้เฒ่านี่ แต่ว่าคนก็แห้ง
สูงหลายก็ขึ้นบ่ฮอด เมื่อย ปวดขาปวดแข้ง
โอ้ รู้สึกว่าพี่จะเจ็บขา
บึงกาฬ ไปย่างขึ้นเขาแล้วสิมีเพียง ย่างก็เมื่อยซื่อๆ สัตว์มีเด็กน้อยอย่างนี้เต็ก
อืม
สิไปย่างขึ้นแนวใด มันสิได้เมื่อยตายห่า
มันเป็นเขาเหรอ
มันเป็นเขา
ฉันจรวดเลยแหล้ว
เป็นเขาแล้วเศร้าเด้อถ้าเขาเรากูบ่ไปกูบ่มักปีนเขากูเจ็บหลังเจ็บแอว
มันเป็นเขา มันเป็นวัด อยู่เทิงนั่นแหละมันมีวัดมีพระ
แซ่บสดกัน
ภูผาเทิบ
นัวเลย
บ่แม่นดอกภูผาเทิบนั่นอันเพชรบูรณ์เนาะ
จ้าหัวแห้งเบิ่งสดจากนี้ดีกว่า
แซ่บนัวนี่ต้ม
ภูผาเถิบเป็นมุกดาหารเลยภูผาเถิบ
เออเนาะ
นัว
แม่นกูก็ลืม
ผู้บ่เสิร์ฟใกล้ๆนี่มุกนี่ นี่ยัง
บ่น่าค่อยเอิ้นบ่ถูกมันจักวัดอีหยังแหละ วัดเขาอีหยังเลยหั้นนะ อยู่บึงกาฬน่ะเขาลืมชื่อมัน เอิ้นบ่ถูกจ้ะ เขาไปเบิ่งใน Google ในอินเทอร์เน็ตใน YouTube จ้ะ
หม้ออีแดงเป็นไงหม้ออีแดง
อืม
เขาบ่ฮู้
หอยแดง
อยู่ไสหม้ออีแดงอ่ะ
บ่รู้จัก บ่เคยไป
นักท่องเที่ยวบ่แม่
บ้านท่องเที่ยวและหม้ออีแดงกันนะ
อืม
ทางเชียงใหม่เชียงรายนะ มันมีสวนดอกไม้งามฉันก็เห็นเข้าไป
เสื้อผ้าใส่แล้วก็มีเสื้อผ้าใส่แล้วไม่มัก
อยากไปบ่อนบ่เคยไป
ซื้อสุดใส่ก่อน ซื้อเสื้อใส่แล้ว
บ่อนไปแล้วบ่อนเห็นแล้วบ่เห็นจะเห็นบ่อนบ่ทันได้ไปแล้วพี่น้อง
ซื้อร้านเอื้อยนั่นน่ะเสื้อผ้า
ไปทางเหนือ หมดแล้วแซ่
ลุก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 
ไปนอนกินนมข้างข่อยจูดจูดปลาเปื่อย มันเลยชน
ไปไปลุกลุก
น่าไปทางใดแม่บ้าน
ไปล้างตูดให้ไป ลุกลุกล้างตูดล้างตูด
เอาทางก็ได้เจ็ด
ต้มใส่แซ่บมักเหมาะแม่มักกินแต่เครื่องในเลยพี่น้องมักกินต้มใส่
กับปอดมันบ่นี่แหละ
แบบนี้นะ
อ่า
เครื่องในงัวนี่แซ่บมีปอดมีม้ามต้มรวมกันเนาะถึงหนาก็จะเอารวมกัน มีใส่
แต่บ่ปิ้งบ่
มีปอดมีม้ามแล้วก็ ตับ
อืม
คะน้า ต้มเครื่องในรวมแซ่บ คือเห็นแต่ข้าวเหตุการณ์ของเลื่อย ซื้อต้มเครื่องในกิน เขาขายตอนหนึ่ง 50 กีบ ตะกี้
ต้มกินเหรอ
อ๋อ เขาตัดเป็นตอนเป็นตอน ตอน 50 ตักเอา นั่งกินแล้วกินข้าวโฮงเลื่อยเนาะ ซื้อข้าวมากิน เหตุการณ์โฮงเลื่อย
สดกัน
คลิปนี้ก็แม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็ได้แปด
นะคะ กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้ช่องแม่มอน พากินพาเที่ยวด้วยจ้า บ๊ายบาย